สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kinjoe Saves พื้นที่เรื่องเงิน การออม การลงทุนนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเอ่อสถานการณ์ราคาทองคำที่ปรับตัวลงค่อนข้างน่าสนใจเลย ลงไปกว่า สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากบทวิเคราะห์ของคุณแทมมี่ ดาคอสตานะครับ ณ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า เป้าหมายก็คือมาดูกันว่าทำไมทองถึงลง แล้วภาพทางเทคนิคตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลย ราคาทองคำ XAUUSD เนี่ยลงไปเยอะเหมือนกัน บทวิเคราะห์เขาบอกว่าเกี่ยวกับข้อตกลงลดภาษีสหรัฐจีน เรื่องนี้มันส่งผลยังไงครับ
ค่ะ ก็คือบทวิเคราะห์มองว่าปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ คือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ มันดูเหมือนจะเอ่อผ่อนคลายลงไปพอสมควรเลยค่ะ
อืม ครับ
ทั้งเรื่องภาษีสหรัฐจีนที่มีข่าวเจรจากัน หรือว่าการหยุดยิงอินเดียปากีสถาน แล้วก็การพูดคุยรัสเซียยูเครนที่ยังดำเนินอยู่ พอสถานการณ์แบบนี้มันก็ทำให้นักลงทุนรู้สึกว่าเอ่อความจำเป็นต้องถือสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำมันก็น้อยลงนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือพอโลกดูเสี่ยงน้อยลงคนก็อาจจะแบบว่าเทขายทองออกมาใช่ไหมครับ
สหรัฐ ค่าเงินดอลลาร์นี่แข็งค่าขึ้นชัดเจนเลยนะคะ ดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยขึ้นไปยืนเหนือ ร้อยจุดหกศูนย์ แล้ว
ครับผม
พอดอลลาร์แข็งขึ้นเนี่ยก็ทำให้ทองคำซึ่งปกติซื้อขายเป็นดอลลาร์ มันก็ดูแพงขึ้นสำหรับนักลงทุนที่ถือเงินสกุลอื่น อันนี้ก็เลยเป็นแรงกดดันอีกชั้นหนึ่งเลยค่ะ ที่ทำให้ความต้องการซื้อทองมันลดลงไปอีก
โอ้ น่าสนใจครับ เหมือนกับว่าโดนสองเด้งเลย ทั้งเรื่องความเสี่ยงโลกลดลง แล้วก็ดอลลาร์มาแข็งค่ากดดันอีก แล้วทีนี้ตลาดกำลังมองไปที่อะไรเป็นพิเศษครับ เหมือนมีตัวเลขสำคัญสำคัญรอประกาศอยู่
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ บทวิเคราะห์บอกว่าสิ่งที่ตลาดกำลังเอ่อจับตารอดูมาก ๆ เลยก็คือ การประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ของสหรัฐ
อ๋อ ตัวเลขเงินเฟ้อ
ใช่ค่ะ ตัวเลขเงินเฟ้อนี้สำคัญมาก เพราะว่ามันจะเป็นข้อมูลสำคัญที่ทางธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอะค่ะ เขาจะเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจเรื่องนโยบายการเงิน ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะส่งผลโดยตรงเลยต่อมุมมองแล้วก็ราคาทองคำได้ค่ะ
เข้าใจเรื่องปัจจัยพื้นฐานกับตัวเร่งอย่าง ซี พี ไอ แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในเชิงเทคนิค หรือว่าดูกราฟกันบ้าง บทวิเคราะห์ของคุณแทมมี่นี่เขาชี้ให้เห็นสัญญาณอะไรบ้างครับ มีระดับราคาไหนที่แบบต้องคอยดูเป็นพิเศษไหม
ในทางเทคนิคเอ่อบทวิเคราะห์ระบุว่าภาพรวมระยะสั้นตอนนี้โมเมนตัมมันเป็นขาลงค่อนข้างชัดนะคะ ราคาตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ต่ำกว่าระดับสำคัญสำคัญหลายแนวเลยค่ะ ถ้าดูแนวต้านที่ต้องจับตาก็คือแถวแถวสามพันสองร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ ซึ่งเป็นประมาณเอ่อจุดกึ่งกลางของรอบที่ขึ้นมาเมื่อเดือนเมษายนนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดผ่านตรงนี้ไปได้ แนวต้านถัดไปที่บทวิเคราะห์ให้ไว้ ก็คือแถวแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วัน หรือ เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ นะคะ ประมาณ สาม พันสามร้อยสิบสี่ ดอลลาร์
แล้วทางฝั่งแนวรับล่ะครับ มีตรงไหนที่แบบว่าสำคัญมากๆบ้างไหม
จุดที่บทวิเคราะห์เน้นเลยว่าเป็นแนวรับสำคัญมากๆนะคะ คือ สามพันสองร้อย ดอลลาร์ค่ะ
สามพันสองร้อยถ้วนๆเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นทั้งระดับแนวรับเดิมที่เคยทดสอบมาแล้วเมื่อต้นเดือนพฤษภา แล้วก็ยังเป็นระดับจิตวิทยาด้วย คือเป็นเลขกลมๆที่คนมักจะสนใจกัน
อืม ครับ
อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ ซึ่งตรงนี้เป็นระดับฟิโบนัชชี หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ที่นักเทคนิคเขาให้ความสำคัญกันนะคะ
ครับผมตัวเลขฟิโบ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าหลุดลงไปอีกก็จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน หรือ เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ แถวๆ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ค่ะ
แล้วพวก indicator หรือตัวชี้วัดอื่นๆล่ะครับ บทวิเคราะห์มีพูดถึงไหม
มีค่ะ อย่างตัว อาร์ เอส ไอ หรือ Relative Strength Index นะคะ ก็ปรับตัวลงมาต่ำกว่าระดับ ห้าสิบ แล้วเหมือนกัน ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ค่ะ ก็เป็นการบ่งชี้ว่าแรงซื้อในตลาดเริ่มอ่อนตัวลงแล้วตามราคาที่ปรับลงมา
อืม
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถึงกับเข้าเขตที่เรียกว่าขายมากเกินไปหรือ oversold นะคะ คือตามสัญญาณนี้ก็ยังพอมีพื้นที่ให้ลงได้อีกนิดหน่อย
โอเคครับ สรุปจากบทวิเคราะห์นี้ก็คือ ราคาทองลง เพราะเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่ดูผ่อนคลายลง บวกกับดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมากดดัน ตอนนี้ที่ต้องจับตาใกล้ชิดเลยก็คือ ตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ สหรัฐ ส่วนทางเทคนิค แนวรับสำคัญคือ สามพันสองร้อย ดอลลาร์ ต้องลุ้นว่าจะรับอยู่ไหม ส่วนแนวต้านแรกก็ สามพันสองร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์
ค่ะ มีประเด็นที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นะคะจากบทวิเคราะห์นี้ คือถึงแม้ปัจจัยแวดล้อมตอนนี้ ทั้งเรื่องความเสี่ยงที่ดูเหมือนจะลดลงชั่วคราวนะคะ แล้วก็สัญญาณเทคนิคต่างๆ เนี่ย มันจะดูสนับสนุนการปรับตัวลงของทองคำแต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์มันพลิกผันขึ้นมาล่ะคะ มีความไม่แน่นอนใหม่ๆ เกิดขึ้น หรือว่าตัวเลข ซี พี ไอ ที่ออกมามันเซอร์ไพรส์ตลาดมากๆ ปัจจัยเหล่านี้มันจะสามารถเปลี่ยนมุมมอง แล้วก็ส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำได้อีกไหม แม้ว่าภาพรวมตอนนี้มันจะดูเป็นลบอยู่ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราติดตามกันต่อไปค่ะ
ครับผม ข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากบทวิเคราะห์โดยแทมมี่ ดาคอสตา ซี เอฟ ที อี อาร์ นะครับ และแน่นอนครับ ต้องขอแจ้งให้ทราบว่าการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ รวมถึงทองคำก็มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบ และพิจารณาปัจจัยต่างๆ ให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอนะครับ